พระธรรมเอเสเคียลนะคะถูกจัดไว้อยู่ในหมวดผู้เผยพระวจนะใหญ่มีความยาวทั้งหมด 48 บทด้วยกัน ตัวเอเสเคียลเขาเกิดในตระกูลของปุโรหิต ดังนั้นเขาเองก็เตรียมตัวเองเป็นปุโรหิตอยู่ในพระวิหาร แต่ว่าเขาถูกกวาดต้อนมาเป็นเชลยที่บาบิโลนในสมัยการตกเป็นเชลยในครั้งที่2นะคะ และนี่เองอะค่ะทำให้เอเสเคียลไม่สามารถที่จะเป็นปุโรหิตได้ แต่เขาจะได้เป็นกระบอกเสียงของพระเจ้าผ่านการเป็นผู้เผยพระวจนะแทนนะคะ เมื่อพระเจ้าเปลี่ยนบทบาทนะคะ เราจะพบว่าเอเสเคียลบันทึกเรื่องพระวิหารหลังใหม่นะคะ ในข้อสุดท้ายของพระธรรมเอเสเคียลวลีสุดท้ายเลยนะคะ บอกว่านครนี้จะได้ชื่อว่าพระยาเวห์สถิตที่นั่น เราทั้งหลายที่เป็นคริสเตียนพระวิหารหลังใหม่มาแล้ว ก็คือองค์พระเยซูคริสต์และเราทั้งหลายเองก็เป็นพระวิหารของพระเจ้าด้วย จึงอยากหนุนใจพวกเรานะคะ รับฟังรายการ Living Life ที่จะให้ข้อคิดแล้วก็หนุนใจในการดำเนินชีวิตของเราผ่านพระธรรมเอเสเคียลด้วยกันขอพระเจ้าอวยพรค่ะ